เดี๋ยวจะบอกให้ ถ้าอยากให้ผม ดูให้เฮ้ย นี่ไงหน้าผม คนนี้นะครับ พี่จะให้ดู
เมื่อคุณเดินลงบันไดตอนตี
นี่นะครับคนนี้นะครับ คนนี้ นี่เดี๋ยวผมเปิดหน้าให้ดูดิ
ทุกคนใครเคยเป็นมั่งเล่นแล้วไฟไม่ดับไม่ดับอยู่ปุ่มเดียวเนี่ยทำไงดีมาลองเปิดฝาหลังดูเสร็จแล้วแกะน็อต4 ตัวออกมา
โอ้ใครอยากได้ สวยแล้ว อือฮะ อุ้ยมนุษย์ต่างดาว
ยกฝาออกมาจะเจอแผงซิลิโคนแบบนี้ลองแกะแผงซิลิโคนออกมาซิมีอะไรข้างใน
หน้าพี่ก็จะเก่ง กาด และผม พี่
ในแถวเคารพธงชาติมีอะไรบ้าง ตะโกนรักชาติ
โอ้ยไม่ใช่ไทย เฮ้ย เฮ้ยอย่าไม่ใช่
เด็กรักชาตินะ แต่ไม่แสดงออก
เดี๋ยวพวกเราไม่ได้เดี๋ยวพวกเราไม่ได้ดู YouTube ขอโทษครับขอโทษ ท่านั้นเข้าเกมเลยดีกว่า เกมนี้ชื่อว่าเกม ร้าน เดี๋ยว ร้านหม้อไฟ นะครับชื่อร้านหม้อไฟ ใครมีตังค์เยอะก็บอกมาด้วยพี่มี700,000พี่จะทำอะไรกันได้10 คนรวยก็รวย รวย ปง รวยเลย ได้ตังค์แบบฟรีๆโห จิบจิบ นี่จริงก็มา โอเค สร้างตำนานได้ทุกที่มาไม่กลัวหรอกครับ ก็เข็ดดีก็เข็ดดี สร้างตำนานได้ทุกที่เลยนะครับ ที่พริกโปรดของผม เฮ้ยพริกก็ เฮลิคอปเตอร์เลย ประเทศไทยรวมมันเนี่ยแค่จะที เป็นประเทศ ใครกินขนมตอนเข้าแถวกันก็บอกด้วยนะ เขาไม่ให้กินหรอก ถ้าใครกินก็บอกมาด้วยนะอย่าโดนระวังโดนคนตี อันนี้ได้เหรอ อะไร เป็นพริกนี่ไง เป็นอะไร ไม่มีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อโอเค เดี๋ยวก่อนนะ มันหนาว อ๋อนี่ไง บอกเลยว่ารวย อุ้ยเหลือมา3บอกเลยว่าพี่ไม่มีจำกัด มา เจอรี่3รวย บอกเลยว่าคนรวย เนี่ยบอกเลยว่าเป็นล้านเลยอ่ะพี่ ต้องบอกเลยว่าเป็นล้านเลยอ่ะพี่ เต็มคาราเบล ผมเก็บ และผมก็ได้แล้วหุ้น 1,000 แต้ม มา ยืนยัน ไอ้นี่ล่ะ ใครก็สีได้แล้วนะ ใครก็สีแล้วนะ ใครก็สีแล้วนะ คือต้องทำยังไงแต่ ต้องเสียตังไปกี่ล้านเนี่ย โอ้แสนเลยเหรอแพงเกิน โต๊ะเก็บแสนเลยทั้งแสนอะ พี่เว็บเป็นแสนแล้วนะ โอ้200,000ก็มาดี มาดี200,000ไม่กลัว ก็เข็ดดีแล้วตรงนี้ก็ดีนะ แต่ตรงนี้มันให้ดีกว่าเนาะ แล้วนี่มันอะไร เต้าใหม่เหรอ เดี๋ยวกันนะ สั่งตามนั้นนี่ได้ทุกที่เป็นโต๊ะ เปลี่ยนโต๊ะได้เป็นโต๊ะ เย้เป็นโต๊ะเลย นี่ เสร็จแล้ว เอ้า ของผมอ่ะ ไป ใช้เงินก็ต้องใช้นะ 10จ้า เฮ้ย ไข่ อันนี้เหรอ มันเป็นช็อกบอล อันเนี้ยมะขาม ช็อก พัก เย็น ชึบ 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 เฮ้ย อันนี้ทิ้งไป เมื่อกี้เผลอปิดไมค์ ขอโทษ คนมันรวยเนาะ ไป 20 ก้อนแหละ 2,000 ก้อน 800 บาท 80 150 อู้ดี ไม่ต้องเติมหรอกเนาะ เพราะพี่ไม่เป็นคนเติม ปิดคลิปเลยดีกว่า ก็ปิดคลิปกันแค่ตรงที่มันมี เนี่ย มันอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้นะ อุ๊ย ขอโทษครับ เนี่ย มันอยู่ใกล้ๆ ตรงเนี้ย เนี่ย ถ้าใครเห็นเนี่ย มันจะเป็นจุด แล้วก็มีเหมือนกล่อง โอเคนะ โอเค สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย